หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ คนละครึ่งเฟสสาม เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน สี่พันห้าร้อย บาท ดูเลยมีคุณไหม สำหรับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ก็จะ สำหรับคนละครึ่งในเฟสที่สามนะครับ หลายท่านก็ทราบกันดีครับว่าจากเดิมเนี่ยก็คือเราเปิดให้รับสมัครนะครับผมก็รับสมัครกันจนครบทุกคนแล้วแต่ครับแต่แต่ แต่มีคนที่เรียกว่าข้อมูลลงทะเบียนเนี่ยไม่ถูกต้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจำนวนเนี่ยแสนกว่าสิทธิ์นะฮะหลายแสนต้นๆนะฮะ ซึ่งแสนกว่าสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ก็จะมีผลให้ทำการต้องมาเปิดรับสมัครคนละครึ่งเฟสสามในรอบ ต่อมาก็คือรอบที่สองนั่นเองนะครับรอบเก็บตกนะฮะซึ่งรอบนี้ครับใครที่สามารถลงทะเบียนแล้วทันนะครับเรียกว่าลงทะเบียนทันภายในภายในเวลาที่อ่าก็คือวันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเริ่มลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนได้จนถึงหกคือเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเป็นต้นไปแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ลงทะเบียนได้ก่อนนะฮะคุณก็จะมีโอกาสได้เงินตรงส่วนนี้ซึ่งการได้เงินเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าได้เงินถึง สี่พันห้าร้อย บาทเพราะว่าคุณจะได้เงินตอนแรกเนี่ย สามพัน แล้วคุณได้เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามมติคอรอมอล่าสุดนะครับ ซึ่งคุณกลุ่มนี้กลุ่มคุณเนี่ยกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่เนี่ยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คุณจะได้เงินรวดเดียวเลย สี่พันห้าร้อย บาทและใช้ยาวๆครับไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่เลยครับดังนั้นครับ ก็ดูเลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยลองดูว่าเป็นตัวคุณไหมคุณจะคือใครจะได้บ้างคือ หนึ่ง ต้องเป็นคนที่ไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งมาก่อนหรือว่าเคยลงทะเบียนแล้ว แล้วตรวจสอบสิทธิ์แล้วแล้วแล้วประกาศได้ข้อความส่งส่งสาม เอส เอ็ม เอส นะครับว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากอาจจะกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกลุ่มนี้นะให้ถ้าเกิดคุณจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับให้คุณจัดการเลยครับ ลงทะเบียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับคลิปนี้ผมรีบทำมาให้คุณรู้เลยคุณจะได้ใครอยากจะได้ใช้โครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามเงิน สี่พันห้าร้อย บาท รีบไปทำครับวิธีการลงทะเบียนทำอย่างไรเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ผมมีทั้งสองแบบให้คุณเลือกเลยครับทั้งแบบลงทะเบียนในเว็บไซต์ กับลงทะเบียนในแอปเป๋าตังก็ลองไปทำตามคลิปนั้นดูนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาแจ้งเรื่องเร่งด่วนนะครับให้หลายท่านเนี่ยที่กำลังสงสัยเรื่องนี้นะครับกำลังติดตามกันอยู่นะครับสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่สามก็จะได้เงินเพิ่มแบบนี้นั่นเองครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับวันนี้มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ครับอ่าเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่ได้คนละครึ่งเฟสสามอยู่แล้วนะครับคุณจะได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนรวมเป็น สี่พันห้าร้อย บาทเหมือนกันแต่สำหรับคนสมัครใหม่จะได้ สี่พันห้าร้อย บาทรวดเดียวเลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ